ตัณหาสามควรนิยามความดี ผู้ยอมพลีทิ้งวางการศึกษา ใครละโมบรับโชคเรียนมนตรา ไตรสิกขาปรากฏท้าทั่วไทย
ประสบการณ์ของการสร้างวิปัสสนาญาณทำให้มองเห็นภาพว่าตัณหาศัพท์นั้นสมควรที่จะได้รับการนิยาม ปรากฏเกิดขึ้นมาจากคุณงามความดีของตัณหาทั้งสามซึ่งเรียกว่าเป็นสาเหตุหลักในพระพุทธศาสนากระผมจึงอยากจะกราบเรียนให้ทุกท่านทราบว่าโดยความหมายของคำนิยามซึ่งสมควรจะได้รับความนิยม อีกทั้งเรื่องของค่านิยมในสังคม สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการนิยาม ทุกอย่างจะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค นั่นก็คือเรื่องของธรรมนิยามะซึ่งทรงประทานให้ทราบว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติ รวมทั้งเรื่องของสัพเพสังขาราทุกขาติ แล้วก็เรื่องของสัพเพธัมมาอนัตตาติ เป็นบทสรุปของธรรมนิยามะซึ่งปรากฏเกิดขึ้นมากับพยัญชนะของอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งหมดนี้กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของวิปัสสนาญาณชั้นต้น เป็นพื้นฐานที่จะส่งผลให้มองเห็นนิพพิทาญาณ คือวิปัสสนาญาณชั้นสูงซึ่งจะต้องมีการกล่าวพูดควบคู่กันกับหัวข้อเรื่องของกามตัณหา อีกทั้งวิปัสสนาญาณชั้นสูงที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของวิราคาคือภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของรูปตัณหา จนกระทั่งในท้ายที่สุด พยัญชนะของอนัตตาย่อมนำพาไปให้ถึงซึ่งความดับในนิโรธาปรากฏเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของอรูปตัณหา หรือกล่าวได้ว่านี้คือเรื่องของตัณหาทั้งสามซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่สมควรจะได้รับคำนิยาม เพราะในท้ายที่สุดกามตัณหานี้จะต้องถูกดับด้วยมรรคสี่ส่วนรูปตัณหาในที่นี้จะต้องถูกดับลงด้วยผลสี่ แล้วอรูปตัณหาในที่นี้จะต้องถูกดับด้วยพระนิพพานหนึ่งเดียว ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัณหาสามซึ่งกระผมขออนุญาตนำคำศัพท์มาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพว่าความหมายของตัณหาทั้งสามที่ภายในสมุทัยสัจจะ อันนี้ปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นเหตุแห่งทุกข์ นั่นก็คือจะต้องพูดถึงหัวข้อเรื่องของทุกขสัจจะ ซึ่งจะต้องมีการทำหน้าที่ปริญเยยกิจให้ปรากฏเกิดขึ้นมาด้วยความทยานอยากหรือว่าความละโมบโลภมากอันเกิดขึ้นมาจากเรื่องของตัณหาทั้งสามซึ่งมีความทยานอยาก เพื่อที่จะมีการประจักษ์แจ้งชัดที่ภายในทุกขสัจจะซึ่งเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก นั่นก็คือภาพของมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานอีกหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ตัณหาจะต้องทำหน้าที่ปริญเยยกิจ มีความเข้าใจเป็นอย่างดีเกี่ยวกับพยัญชนะของทูดีไซน์ อันหมายถึงเรื่องของตัณหาทั้งสาม นั่นก็คือภาพรวมที่จะต้องมีการสร้างปริญเยยกิจให้ปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในทุกขสัจจะซึ่งโดยความหมายแล้วหมายถึงเรื่องของความเข้าใจถูกหรือว่าการประจักษ์แจ้งชัดเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ว่ากระผมเคยเรียนมาจากอาจารย์ทั้งหลาย ทราบว่าความหมายในทุกขสัจจะคือเรื่องของพยัญชนะที่เรียกว่า suffering ในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถามว่าพุทธประสงค์ที่ทรงประทานเรื่องราวของ To Design ในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมาให้ทราบถึงความยากลำบากหรือว่าความทนทุกข์ทรมาน หรือว่าสมควรจะเป็นการสร้างความเข้าใจถูกว่าความหมายในทุกขสัจจะนั้นคือเรื่องของการประจักษ์แจ้งชัดเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากเรื่องของตัณหาทั้งสามซึ่งเป็นเรื่องของผู้ดีทำหน้าที่ทูอบันดัน ก็ยังเป็นภาพรวมทั้งหมดของผู้หวังดีในพระพุทธศาสนา จะต้องสร้างความประจักษ์แจ้งชัดให้ปรากฏเกิดขึ้นมากับการสร้างความเข้าใจถูก สามารถจะพูดถึงเรื่องสมุทัยสัจจะได้ว่าความหมายของตัณหาทั้งสามนั้น ทำหน้าที่เป็นผู้ดีหรือว่าผู้หวังดี นั่นก็คือมีการประหารหรือว่าสละละทิ้งปล่อยวางโดยมีเรื่องของตัณหาทั้งสามเป็นต้นเหตุ การมองเห็นเรื่องสละละทิ้งปล่อยวางหรือว่าทูอบันดัน ย่อมมาปรากฏชัดที่ภายในนิโรธสัจจะ นั่นก็คือเรื่องของพระนิพพานหนึ่งเดียวซึ่งทำหน้าที่ดับตัณหาทั้งสามมันหมายถึงว่าเป็นการดับผู้ดีในพระพุทธศาสนา โดยอาศัยหนทางที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมา อยู่ที่ภายในมรรคสัจจะหรือว่าการสร้างอริยมรรคองค์แปดให้ปรากฏเกิดขึ้นมา ทำหน้าที่เป็นผู้ดับตัณหาทั้งสามไม่ให้มีส่วนเหลืออีกต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในวิปัสสนาญาณ มองเห็นภาพรวมของการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนาจะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในมรรคสัจจะ หรือว่าสร้างอริยมรรคองค์แปดขึ้นมาเป็นปฏิปทาหรือว่าพระมันคาเกี่ยวกับทางดับทุกข์ นั่นก็คือการกล่าวพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดับปัญญา ดับความเข้าใจถูกที่ตัณหาสร้างขึ้นมา ซึ่งกระผมเคยเข้าใจผิดคิดว่า เรื่องราวของทุกขสัจจะนี้มีความหมายตรงกันกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า suffering เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมองเห็นคำนิยามสมควรจะได้รับความนิยม แล้วก็เรื่องของค่านิยมที่สมควรจะได้รับคำนิยาม ทุกอย่างนี้เป็นภาพรวมของตัณหาทั้งสาม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของคุณงามความดีในพระพุทธศาสนา จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในวิปัสสนาญาณของทุกท่านเองขอรับ
ตัณหาสามควรนิยามความดี ผู้ยอมพลีทิ้งวางการศึกษา ใครละโมบรับโชคเรียนมนตรา ไตรสิกขาปรากฏท้าทั่วไทย